SHERBET พาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้แม่อูนะคะ จะพาออมเล็ตและเฌอเบ็ทแล้วก็พ่อเอ็มนะ ไปกินขนม
ขนมขนม ขนมอะไรอ่ะขนมอะไรอีกอ่ะ
กินไหม ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแม่อูก็ไม่มั่นใจว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาจะกินหรือเปล่า
ไป
ไปดูดิว่ามันเป็นขนมอะไร ใครเคยกินบ้างคะขนม เรียกขนมอะไรอ่ะรังผึ้งเหรอพ่อเอ็ม แล้วนี่นะคะก็คือขนมที่แม่อูซื้อมานะ
เขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าขนมรังผึ้งหรือเปล่า
วอฟเฟิล
วาฟเฟิลเหรอ
ใช่แต่ว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไม่เคยกินอีกแล้ว
เออ รังผึ้ง เออ แต่ว่าเขาจะกินไหมพ่อเอ็มว่าเขากินไหม
หน้าตาแปลก
กินไหมเอาอะไรกินไหม เอาอะไรกินไหม
ๆเหมือนงงอยู่
เอาอะไรกินไหม ไม่กินเฌอเบ็ทกินไหม อ้าว เอาทำไงอ่ะพ่อเอ็ม เดี๋ยวหกนะ อ้าวออมเล็ตไม่เคยกินออมเล็ตก็ต้องลองกินไหมอ่ะ
อัน
ฮะ
นี้ชานมน้องเฌอเบ็ทชอบ
เออ กินไหม ทำไมทุกคนเหมือนไม่มีใครอยากกินเลยอ่ะ ลองกัดดูออมเล็ต อร่อยไหม ไม่กิน ไม่กินค่ะพ่อเอ็ม
ยังไม่ทันกัดเลยครับ
กัดไปค่ะ กัดไปหน่อยนึง ไม่กินค่ะ อาเฌอเบ็ทลองกินไหม
เฌอเบ็ทลองกัดหน่อย
อุ้ยทำไมทุกคนไม่กินน่ะ
ถ้าเฌอเบ็ทกัดเดี๋ยวเพิ่มจะซื้อก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยๆให้ด้วย เออดู เคี้ยวเคี้ยว
อร่อยไหม อร่อย ให้ออมเล็ตด้วยพ่อเอ็ม
เอาเลยลูกนึง
เอาคำเดียว
เอาเลยก้อนนึงเร็ว
เร็ว
มาเร็ว บล็อกหนึ่งเดี๋ยวเพิ่มผักให้ก็ได้มีผักให้อย่างนี้ นี่อ่ะ
แต่ไม่รู้ต้องกินให้หมดอ่ะพ่อเอ็ม
ถือ
พ่อเอ็ม ต้องบังคับกินให้หมด
ใส่เข้าไปหมดเลยลูก
ออมเล็ตเป็นอะไร เอาเข้าปากไปเลยลูก
นี่ดูน้องเฌอเบ็ทเป็นตัวอย่างไหมว่าคนเก่ง
คนเก่งของเก่งของพ่อเอ็ม จริงค่ะลูกต้องกิน
อร่อยนะ
ถ้าออมเล็ตไม่กินไม่ต้องไปเต้นนะวันนี้
ไม่หวานมาก
ค่ะพ่อเอ็ม ถ้าออมเล็ตไม่กินแม่อูไม่ให้ไปเต้น ไม่เอา ไม่เอา ออมเล็ตต้องกินก่อนเร็วๆ พ่อเอ็ม มันไม่อร่อยจริงๆหรอ
น้องจะไปกินชานมดีกว่า
มันก็คืออันนี้นะออมเล็ตรู้เปล่า เขาเรียกว่าอะไรพ่อเอ็มที่ออมเล็ตเขาชอบกินอ่ะ
มันก็เป็นแป้งหอม
ฮะ เนี่ยเป็นแป้งหอมๆเองลูก อากินหน่อยได้ไหม ไม่ต้องกินให้หมด ไม่เอา
ๆเฮ้ย
กินต้องกิน แม่อูจะบังคับเขาให้กินให้หมดนะ อ้าวออมเล็ต ยังไงก็ต้องกินให้หมด ไม่ได้ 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 ออมเล็ตไม่ได้เฌอเบ็ทด้วยต้องกิน ต้องช่วยกันกิน มาเร็วๆ ซื้อมาตั้งเท่าไหร่นะพ่อเอ็ม 45 บาท มากินเร็ว ใครไม่กินก็ไม่ต้องไปไหนแล้ววันเนี้ย
เออวันนี้ไม่ต้องไปไหนต่อ
ไปนั่งบังคับออมเล็ตกับเฌอเบ็ทที่ ด้านล่างดีกว่าพ่อเอ็มปะ ยังไงแม่อูก็จะบังคับให้เขากินให้หมด เร็วๆ เห็นไหมแม่อูซื้อมานะเสียตังค์นะพ่อเอ็มทำไงดีอ่ะ
ไม่กินเลยเหรอเออมาจะได้แม่โอจะได้ไม่เสียใจ
เฌอเบ็ทกินหน่อย เออแม่อูจะได้ไม่เสียใจอ้ามเลยกินเร็ว
แค่คำเดียวคำเดียวก่อนโบนี้ก่อน
ไม่ได้คำเดียวต้องกินให้หมด อ่ะเร็วๆ อ้าปาก ทำไมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะพ่อเอ็มมันก็คืออะไรนะเคปอ่ะเนี่ยก็คือแป้งเคปเหมือนกันนะออมเล็ตอ่ะช่วยกินหน่อยเถอะ ไม่เอากินหน่อย
ช็อกโกแลตลูกเลยเอาจะ
มันไม่มีช็อกโกแลตไงถ้าเพิ่มช็อกโกแลตก็ต้องเสียเงินอีกอ่ะ อ้าปากเร็ว อ้าปาก เฌอเบ็ทอ้าปาก มาเร็วๆ
รำคาญละรำคาญละเดี๋ยวไม่ต้องซื้ออะไรให้กินเลย
ไม่ได้พ่อเอ็มเอาอย่างนี้ดีกว่าพ่อเอ็มเดี๋ยวแม่อูจะแบ่งครึ่งอ่ะพ่อเอ็มเปิดออกมาให้หน่อยได้ไหมมันใหญ่ไหม
ใหญ่
คนละครึ่ง
เหมือน Pop It อะ
มันคนละครึ่งนะพ่อเอ็ม
เหมือน Pop It อะ
อ่ะ อันนี้ให้ใคร
ออมเล็ต
อันนี้ให้ออมเล็ต
ไม่ใช่เบ็ด
ห้ามตกนะถ้าใครทำตกนะ
ไม่ไปถือ
อันนี้ของเฌอเบ็ท
เหมือน Pop It เลย
เหมือน Pop It เลย
น้อยกว่า
ไม่เป็นไรกินไปเถอะลูก
ถือ
บ้า
ถือ
อ่ะแต่มาช่วยมาช่วยหน่อยหนึ่งอ่ะนี่แม่อูจะช่วยนะ
ถือถือ
ถือดีๆถ้าตกออมเล็ตโดนนะโดนปรับนะ อ่ะ
อะไรอ่ะ
กิน กินค่ะลูก
อย่าบีบแรงกินค่ะ
ทำไมแต่ละคนเป็นแบบนี้อ่ะ กินแล้วเร็วค่ะ มากินแล้วเร็วค่ะ อย่าลีลา พ่อเอ็มสรุป ไปเรากลับบ้านดีกว่า
น้องก็ถุย
มา
กลับบ้านนะนี่นะเดี๋ยวแม่อูจะกินเองนะ
ตอนพ่อจะกินเอง
แม่อูกับพ่อเอ็มจะกินเองแล้วก็ส่วนเฌอเบ็ทกับออมเล็ตเดี๋ยวกลับบ้านเลยโอเคนะ โอเคนะพ่อเอ็มรู้เรื่องนะออมเล็ตโอเคนะ
โอเคกลับบ้าน
กลับบ้านเลยนะ เฌอเบ็ทกลับบ้านเลยนะ
บ๊ายบายเลย
บ๊ายบายเอา 5 ชิ้นนะ เพื่อนๆเคยกินไหมคะขนม รังผึ้ง อร่อยดีนะพ่อเอ็ม อ่ะคำเดียวอ่ะคำเดียว
เดี๋ยวเราไปซื้อใส่ใหม่กัน
คำเดียวอ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อไข่ใหม่กันดีกว่าพ่อเอ็ม อ่ะซื้อให้อ่ะกินกิน ก็เฌอเบ็ทไม่ได้ไงออมเล็ต
จะเบ็ดไม่เอาใส่ไหม
เฌอเบ็ทไม่ได้ไง อันนี้ออมเล็ตกินหมด โอเคไหม กินให้หมดนะ
ทั้งหมด
กินให้หมดเลยนะ อ่ะดูเฌอเบ็ทก่อนว่ากินหมดไหม อ่ะออมเล็ตแม่อูป้อน
ของลูกมีตั้ง5 ชิ้นน้องมีแค่4 ชิ้น
อ่ะไม่เหมือนกัน
4 ชิ้น
นั้นก็ไม่ต้องนะแม่อูก็ไม่พาไป
4 ชิ้น น้ำก่อนกินน้ำ
ไม่รู้แต่ต้องกิน
น้องไม่กินน้องไม่ได้ใส่ไหม
อ้าปากกินให้หมด ถ้าออมเล็ตทำหล่นก็คือ ก็ไม่ได้กินสายไหมนะ แหวะดูพ่อเอ็มดูเป็นแหวะ ฮะกินให้หมดถ้าแม่เอานับ1 ถึง 5นะพ่อเอ็ม1 ถึง 5แล้วกินไม่หมดก็คือเราก็กินกัน2คนสายไหม
อดใส่ไหม
โอ้ยน้องก็ยังมี
เริ่มแล้วนะ
น้องไม่กินสายไหม
น้องไม่กินสายไหม1
มาไหมอะบังคับอย่างนี้
2 2 3น้องเฌอเบ็ท3
พี่ไม่กินอยู่แล้วใส่ไหม
4 4แล้วนะพ่อเอ็ม
มาห้าเลย
5โอเคอด
ไปพี่เอาใส่ไหมกัน
ไม่ได้ แล้วก็ต้องกินให้หมด อ่ะให้เวลาอีก3 นาทีนะโอเคไหม1
ไม่ได้3 นาที
ตึ๊ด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 2ติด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 3ตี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 โอเคหมดเวลาค่ะ ไปได้แล้วไม่ทันแล้วค่ะโอเคนะกินไปก็เสียเวลาทิ้งไปเลยค่ะทิ้งไปเลยค่ะไม่ต้องกินนะจ๊ะ ไม่ต้องกินนะพ่อเอ็มกินให้หมดได้ไหม เห็นไหมดูสรุปเขาก็ทิ้งอยู่ดี ดูนะออมเล็ตนะเป็นอย่างนี้ทุกทีนะ ซื้อมาแล้วออมเล็ตไม่กินน้ำหรอพ่อเอ็ม
เลือกได้หลายอันเลยอะ
ไม่หยอดพ่อเอ็มไม่หยอดเพราะว่าไม่กิน
เหรอเนี่ยแม่พูดดูดิร้อยเดียวร้อยเดียวเลือกให้หลายรูปเลย
แล้วไม่ เอา เพราะว่า เขาไม่กิน
ไปมากลับบ้าน
กลับบ้านเลยโอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะคะกินขนมก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะแถมก็ร้องไห้ด้วยนี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออมเล็ตด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะอุ้ยไม่ใช่ช่องออมเล็ตนี่นะช่อง SHERBET FUNNY บ๊ายบายค่ะ SHERBET FUNNY บ๊ายบายค่ะ โอเคนะออมเล็ต ออมเล็ตโอเคนะ แม่อูไม่ได้ใจร้ายนะแค่ขนมอะ ขนมปังใส่แป้งขนมแบบใส่แป้งแค่นี้เขาก็กินไม่ได้นะโอเคบ๊ายบายค่ะไม่อร่อย <laughs> ไม่อร่อยได้ไงออมเล็ตมีตังค์หรือเปล่าล่ะถ้ามีตังค์ก็ใส่ไปค่ะลูกบ๊ายบายค่ะ